พี่น้อง ซุมเจ้ารู้จักเพลงลืมฮูดซิปบ่ ลืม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 ฮูดซิป เออ ลืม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 ฮูดซิป เออ นั่นนะ <laughs> ฮูดซิป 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 เปิดไมค์บ่ล่ะพี่น้อง แอนอรดี โอ้ย เปิดอยู่ <laughs> ย่านลืมเปิดไมค์ แอนอรดีเอามาคอฟเวอร์นั่นแหมพี่น้อง ดังดัง ตอนแรกนั่นแรนดี้อิสานร้องไปก่อน มื้อนี้ข้อยสิพาไปเบิ่งแรนดี้อิสาน ลาวร้องตั้งแต่ลาวน้อยๆ พุ้น ตอนนั้น อุ้ย บ่แม่นเกือบ 20 ปีละติ ตั้งแต่ข้อยเป็นนักจัดรายการวิทยุชุมชนใหม่ๆ ได้เปิดเพลงลาวอยู่ ดังอยู่ช่วงหนึ่ง ตอนนั้นดังดังช่วงหนึ่ง แต่ว่ามันต้องดับลงเนื่องจากว่าลาวเกิดอุบัติเหตุพี่น้อง บัดนี้ลาวไปเดินสายเนาะ ลาวดัง ลาวไปเดินสาย ลาวเลยเกิดอุบัติเหตุ ลาวก็เลยพักยกลง เพลงก็เลยยุบลง บ่ได้ร้องอยู่หลายปีเติบอยู่ดิ แรนดี้อิสานเนี่ย จนว่าใหญ่ก้าหน้าบานเป็นผู้บ่าวพุ้นละ จั่งได้ร้องใหม่ ช่วงที่เป็นผู้บ่าวก็หาอยู่หากิน โอ้ย ลำบากพอสมควรชีวิตลาวนั่นน่ะ ลาวไปออกรายการใดช่วงนี้ลาวดังเนาะ แอนอรดีเอามาคอฟเวอร์ เอามาร้องใหม่ ก็เลยดัง พอแต่เพลงมีกระแสดังปุ๊บ เขาก็เลยถามหาต้นฉบับแม่นไผ ต้นฉบับแม่นลาวนี่ละ แรนดี้อิสาน ลาวร้องเพลงเป็นเสียงแม่ญิงแต่เด็กน้อยน่ะ แก้วเสียงแม่ญิงมันสิเป็นเสียงเด็กน้อยเนี่ย ความจริงลาวเป็นผู้ชายเด้ ลืมลืมลืมฮูดซิป ว่าผู้บ่าวลืมฮูดซิปนะ ความจริงเป็นเด็กน้อยผู้ชายร้อง บัดนี้ลาวเป็นบ่าวแล้วพี่น้องเอ๋ย บัดนี้นี่พอแต่เพลงฮูดซิปดังปั๊บ เขาก็ถามหาต้นฉบับ ก็เอิ้นลาวไปออกรายการนั่นออกรายการนี่ โอ้ ได้ไปหลายรายการ ดังย้อนเพลงเจ้าของในอดีต ลาวไปรายการใดพี่น้อง ลาวบ่เคยลืมบุญคุณเลย ลาวสิเว้าเสมอว่า มีพี่ถึงมีผม พะนะว่า เจ้าของวลี มีพี่ถึงมีผม ลาวสิขอบคุณแอนอรดีตลอดเลย เฮ็ดให้ลาวมีชื่อมีเสียง เฮ็ดให้ลาวได้ขึ้นมาหาอยู่หากินอีกรอบหนึ่ง พะนะว่า มีพี่ถึงมีผม โอ้ย เว้าแล้วขนคิงลุก ข้อยชอบคนกตัญญูกตเวที พี่น้องเอ๋ย ฮู้ว่าเขาเฮ็ดให้เฮาดัง ไปหม่องใดลาวก็บ่ลืมยกยอปอปั้นแอนอรดี ไปออกข่าวช่องใด ไปแสดงหม่องใด ลาวก็เว้าฮอดแอนอรดี พี่น้อง จั่งซี้ละ คนบ่ลืมบุญลืมคุณคน มันจั่งเจริญรุ่งเรือง พี่น้องเอ๋ย ซุกยู้ซอยข้อยแน่ ผู้ใดเป็นคนฮู้บุญฮู้คุณข้อยซุกยู้โลดข้อย <laughs> ลืมฮูดซิป แรนดี้อิสาน ตอนนี้ลาวไปเป็นนักร้องรถแห่หือ แล้วออกซิงเกิลใหม่เด้อ เอ๊ะ นั่นๆๆ ข้อยลืมชื่ออ่านเพลงซิงเกิลใหม่ ว่าแต่ซิงเกิลใหม่ของแรนดี้อิสาน เข้าไปเบิ่งโลด หน้าลำโพงข้างซ้ายประมาณนี้ละ ม่วนๆ อยู่ จังหวะม่วนๆ โอ้ย สุดสนุกสนาน เสียงลาวก็ดีอยู่แล้ว เป็นนักร้องมีคุณภาพอยู่แล้ว พี่น้องเอ๋ย บัดนี้นี่ เว้าอีหยังอีกวะ ข้อยสิเว้าว่า เพลงต่างๆนะ ที่เขาเอามาคัฟเวอร์นะ มันเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งเด้ เขามาคัฟเวอร์เพลงลางเทื่อเจ้าตัวร้องไว้บ่ดัง คนมาคัฟเวอร์นี่ อาจสิให้เพลงนั้นดังขึ้นมาก็ได้เด้ เพลงนั้นอาจจะเงียบไปแล้ว คนมาคัฟเวอร์นี่ อาจสิเป็นส่งผลให้เพลงนั้นดังขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้เด้ เป็นต้นว่าลำไยเอาเพลงยายแหลมมาคัฟเวอร์ ตอนนี้ยายแหลมดังจัง ตอนนั้นแอนอรดีก็เอาเพลงเสียงจากสาวลาวมาคัฟเวอร์ เพลงหยังก็แกงปลาโลดใส่บักขามป้อม สวนบ่าวเที่ยวบ้าน สวนบ่าวเที่ยวบ้าน ตอนนั้นก็ดังเป็นกระแสอยู่ยกหนึ่งเด้พี่น้อง ข้อยเลยว่าข้อดีของการที่บริษัทต่างๆ นี่ปล่อยให้เขาร้องเพลงตามใจชอบได้นี่ มันดีอย่างหนึ่งเด้ เพราะว่าบัดแต่เขามาร้องสิ มันเกิดดัง บริษัทซุมเจ้าก็ดังนำเด้ แต่สมัยซุมื้อนี้ยากยาก เอาเพลงเขาเจ้ามาร้องนี่เกิดปัญหาลิขสิทธิ์อันนั้นอันนี้ดีดี ข้อยมาเปิดใส่รายการนี่ เขาลองเอาเพลงมีลิขสิทธิ์มาใส่ติดแดงจึ่งขึ่งต้องลบออก แทนที่สิได้โฆษณาเพลงซุมเจ้านำ ซุมเจ้าก็บ่ได้โฆษณาเด้ <laughs> มันก็แล้วแต่มุมมองเนาะ คันเพลงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย ลาวปล่อยให้ทุกคนร้องได้ตามใจชอบ ไม่มีลิขสิทธิ์ ห้อยใจบั้งไฟแสน หรือว่าเพลงใหม่ๆ ที่จะออกมาเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่เอาลิขสิทธิ์ร้องเลย <laughs> โอมอ้อมไปอ้อมมาก็หาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันเป็นที่รักของข่อยคือเก่า <laughs> คลิปนี้เว้าถึงแรนดี้อีสาน ฝากติดตามลาวแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเชียร์ลาวแหน่พี่น้อง ลาวเป็นนักร้องกตัญญูฮู้คุณ มีเจ้าของวลี มีพี่ถึงมีผม พะนะว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ